สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ
อืม
ทั้งยังจะเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ โปรแกรมนะการเดินทางนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย บางครั้งเราก็จะนำวิชาการมาฝากในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกัน
อืม อืม
นะคะ
นะ ก็อย่างบอกนะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกหัวเลี้ยวหัวต่อ
ค่ะ
ในระหว่างการเปลี่ยนถ่ายยุคนะครับจากยุค8เป็นยุค9นี่แหละซึ่งยุค9มันก็เข้ามาแล้วแหละ แล้วก็ยุค8ก็ค่อยๆหมดลงไปเรื่อยๆจนแทบจะไม่เหลือละ เนี่ยบางบ้านบางสถานที่ก็เริ่มมีอาการนะ ถ้าทำฮวงจุ้ยแบบเดิมอยู่ถ้ายังไม่แข็งแรงเนี่ย
ใช่
ก็จะเริ่มมีอาการ สะดุดบ้างนะครับบางบ้านเนี่ยถึงขั้นรู้สึกได้ แล้วก็จะต้องรีบเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจไปแก้ไขก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็เตือนอืมอืมอืม
ค่ะ ก็เราก็ต้อง บอกก่อน ว่าตามปกติแล้วเนี่ยบ้านนะคะบ้านสร้างในยุคไหนนะในวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเราจะแบ่ง
อืม
ยุคทั้งหมดเป็น 20 ปี จริงๆแล้วจะว่าไปแล้วเนี่ยมันจะมีหยวนบนหยวนล่างหยวนกลางนะคะ
อืม อืม
แล้วก็จะมีหยวนเล็กนะซึ่งถ้าในยุคปัจจุบันนี้ก็คือจะเป็นยุคที่เราเรียกว่าหยวนบนคือ
อืม
789 นะคะ
อืม
ทีนี้ยุค 789 ในแต่ละยุคเนี่ยพอหมดยุคไปแล้วพลังที่เข้ามาก็จะเปลี่ยนไปนะ
อืม
ถ้าใครที่เพิ่งมาดูนะคะก็ ต้องบอกกันใหม่ว่ายุค 8 กำลังจะสิ้นสุดถ้าจะเอาเป๊ะๆเลย
อืม
ก็คือสิ้นสุดในปี
อ่ะ4 6 7นะอันนี้แบบเอาแบบตรงตรงตัวเนี่ยนะเออเอาแบบให้มันจำง่ายๆคือทุก20ปีคือ1ยุคมันก็จะไปหมด
ค่ะ ถัวๆ
ต้นปี67นะครับก็คือเนี่ย67นะคือทั้งปีนั่นแหละเอ้ย6
ค่ะ
6 6ทั้งปีแล้วก็มันจะเลยมานิดนึงช่วงปี67คือก่อนตรุษจีนปี67เพราะฉะนั้นถ้าหลังตรุษจีนแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่บรรยากาศยุค9อย่างเต็มสมบูรณ์นะครับ
ใช่ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วยุคเกี่ยวข้องยังไง
อืม
สำคัญยังไงนะคะ
อืม
เวลาเราพูดถึงยุคไม่ว่าจะเป็นยุคไหนเช่นถ้าเมื่อเป็นยุค7 นะคะพลังดาวหมายเลข7 จะมีอิทธิพลอย่างมากในยุคนั้น
อืม อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมคะ พอเป็นยุค8ก็จะเปลี่ยนเป็นพลังดาวหมายเลข8 พอเป็นยุค 9ก็จะเปลี่ยนเป็นพลังดาวหมายเลข9 แล้ว
อ่ามัน ใช่
ดาวที่ผ่านมาล่ะนะคะดาวที่ผ่านมาเนี่ยก็จะกลายเป็นดาวตาย
อืม อืมหรือว่าดาวหมดยุค
นะคะ หมดกำลัง
หมดอายุไปแล้ว
ค่ะถูกต้อง
คือเขาให้พลังงานเรามา20ปีเนี่ยเหมือนแบตเตอรี่อะนะก็ มาก็ปล่อยพลังมาหมดเลยพอจนลิบหลี่สุดท้ายปุ๊บก็หมด พอตัวเองหมดแบตเตอรี่หมดพลังงานไปปุ๊บก็กลายเป็นก้อนก้อนหนึ่งซึ่ง กลายเป็นอัปมงคล
จริงๆใช่มันต้องอาศัยเวลาการพักฟื้นนะคะส่วนใหญ่แล้วอย่างตอนที่เราเข้ายุค8นะ
อืม อืม
ยุค7เนี่ยถือว่าเป็นดาวตกยุคใช่ไหมคะส่วนหมายเลข6ยุค6เนี่ยจะกลายเป็นดาวตายหมายถึงว่าดาวที่ไม่มีพลังงานใดๆทั้งสิ้นนะเงียบไปแล้วนะคะ
ใช่ อืม อยู่ในการช่วงฟื้นฟูไง
ต้องฟื้นฟูพลังกรใช่นะคะ
ต้อง recharge ใหม่ ซึ่งในแต่ละรอบที่เขาชาร์จเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นร้อยปีนะ
ถูกต้อง
นะ เพราะว่ามันก็ต้องค่อยๆสะสมมาถึงเวลาถึงตัวยุคถึงเวลาตัวเองแสดง ก็ปล่อยกำลังหมดแล้วหลังจากนั้นก็พักฟื้น ทีนี้เนี่ยดาวต่างๆเนี่ยนะเวลาที่มันอยู่ในยุคของมันเนี่ยมันก็จะให้คุณให้โทษแตกต่างกันไป
ถูกต้อง
ขึ้นอยู่กับว่าพื้นฐานของดาวนั้นถ้าเป็นเหมือนโหราศาสตร์ไทยอย่างเช่นดาวเสาร์ดาวอังคารดาวพระจันทร์เนี่ยมันก็จะ ทรงอิทธิพลแตกต่างกันไปแต่ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราแบ่งให้มันเป็นระบบง่ายๆมันมีอยู่9หมายเลขเนี่ยนะแล้วก็คือตัวแทนของดาวทั้ง9นั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ
นี่คือส่วนที่ในศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ยเรียกว่าเป็นพลังที่มองไม่เห็นนะคะเป็นพลังที่เหมือนเป็นพลังจักรวาลนะ
อืม ใช่ใช่
เป็นพลังที่เราจะต้องใช้วิธีการคำนวณเอา
อืม ก็เหมือนอย่างถ้าเทียบให้เห็นภาพนะอย่างเช่นอ่ะรถน้ำมัน
ค่ะ
รถน้ำมันก็กำลังจะค่อยๆหมดไป
อืม
อีกหน่อยก็จะกลายเป็นรถไฟฟ้าแทนอย่างเงี้ย
อืม
นะก็เวลาคุณไม่เปลี่ยนคุณไม่ปรับ
ใช่
สุดท้าย ธรรมชาติมันก็จะผลักดันให้คุณต้องเปลี่ยนเองเนี่ยถึงวันหนึ่งเขาไม่มีน้ำมันเติมแล้วเขามีแต่ชาร์จไฟอย่างเดียวเนี่ยแล้วคุณจะไปหารถ
เติมน้ำมันก็ไม่ไหวแล้ว
เติมน้ำมัน เออมันก็ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเชื้อเพลิงให้คุณแล้วแล้วเชื้อเพลิงมันคนละแนวกัน
ค่ะ
คนละแบบกันเนี้ยมันก็ไม่คุ้มนะ
ก็เหมือน
หรืออย่างเช่นต้องเติมน้ำมันเพื่อเอาไปปั่นให้เป็นไฟฟ้า
อ่า
อย่างเงี้ยมันก็เสียเป็นสองทอดไป
ใช่
มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นอาจารย์เขาถึงเป็นห่วงไง
ทีนี้ ถูกต้องเพราะอะไรอีกอย่างหนึ่งเวลาธาตุเนี่ยธาตุของดาวแต่ละดวงเนี่ยนะคะ
อืม
มันเปลี่ยนเยอะมากนะ
ใช่ใช่
จากที่ดาว8เป็นธาตุดินนะคะความมั่นคงความแน่นอนความนิ่งของเขาเนี่ยจะมีเยอะกว่านะแต่ทีนี้พอเปลี่ยนเป็นดาว9เนี่ยดาว 9เป็นธาตุไฟนะคะความผันผวนแปรปรวนและความรุนแรง
อ่า อืม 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 อืม
ของเรื่องต่างๆเนี่ย ของลักษณะของเขาเนี่ย
เออ
มันก็มากกว่าเยอะมาก
อ่า
มันกลับหน้ากลับหลังเลยนะคะ
ใช่ใช่แล้วอ่ะวันนี้เรามาเป็นวิชาการกันนิดหนึ่งให้เข้าใจ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณก้อยเขาจะอธิบายเรื่องดาวเก้าเนี่ยคุณสมบัติของมันหรือว่าลักษณะของมันเป็นยังไง
ก็ตอนนั้นเราพูดสั้นๆกันไปหลายหนแล้วนะ
เออ ใช่
อันนี้อ้างอิงจากหนังสือของท่านอาจารย์เลยนะคะ
อ่า ตำรา
หนังสือตำราชื่อตำราเสวียนคงนะคะ
อ่ะ อืม
วิชาฮวงจุ้ยพลังดาว คือเล่มนี้เนี่ยท่านอาจารย์เขียนไว้ไหนดูซิว่าพิมพ์ปีไหนนะ เขียนไว้นานแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นก็
มาแล้วประมาณห้ากว่ากว่า
ใช่ใช่นะคะ เขียนมาหลายปี คือนำเล่มนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่า อยากจะอ้างอิงว่าในสิ่งที่ท่านอาจารย์วิเคราะห์หรือพูดในแต่ละเรื่องเนี่ย
อืม อืม อืม
ไม่ได้
มาเองมันมีที่มาที่ไป
ไม่ได้มามโนเอายุคนี้ว่าเฮ้ยยุคเก้ามาแล้วนะแล้วจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม มันเป็น ป๋าถึงบอกไงว่า
เราเนี่ยอยากจะให้รู้ว่าที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยเพราะอาจารย์เห็นมาก่อนนานแล้วใช่ไหมคะ
อ่า เห็นมาก่อนใช่เรียนก็เรียนรู้มานะ
อืม
อย่างที่ป๋าบอกนั่นแหละถ้าเราจะตีความแบบวิทยาศาสตร์นะทุกศาสตร์พยากรณ์บนโลกนี้มาจากคณิตศาสตร์ความน่าจะเป็นถ้ามันเกิดแบบนี้เหมือนเราโยนเหมือน
พูดง่ายๆว่าเป็นสถิติ
เหมือนโยนเหรียญโยนเหรียญสองเหรียญมันจะออกหัวกี่ครั้งออกก็กี่ครั้งเนี่ยมันสามารถคำนวณได้โบราณเขาก็เหมือนกันเขาเป็นการเก็บสถิติเก็บความน่าจะเป็นไป
อืม
แล้วในการเก็บเนี่ย เคยเล่าให้ฟังแล้วนะของคนจีนเนี่ยมีมาตรฐานที่ดีที่สุดในโลกนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็มีการเก็บแบบเป็นกลางด้วยนะไม่เก็บแบบเข้าข้างใครนะครับเขาจะมีการเก็บข้อมูลที่ชัดเจนเป็นรายวัน
ค่ะ อืม
รายเดือน
รายปี
รายปีนะครับสรุปมาเกี่ยวกับหลวงเกี่ยวกับราชการเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมทั่วไปแล้วใครก็ห้ามเปลี่ยนแปลง
สรุป อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้มันถึงเป็นประโยชน์ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้
อืม
อ่ะเรามาดูปราชญ์หรือว่าบัณฑิตสมัยโบราณ
คืออีกอย่างที่จะต้องบอกนะอย่างเช่นที่ท่านอาจารย์บอกว่าบ้านในแต่ละบ้านเนี่ย
อืม
มีกำลังในยุคนั้นๆ
อืม
บ้านสร้างยุคไหนก็จะมีกำลังในยุคนั้นๆ
มัน
พอตกยุคหรือนอกยุคนะคะ
ก็ไม่มี
ใช่ความแข็งแรงเนี่ยจะหายไปแล้วนะเพราะฉะนั้น
อ่า
มันถึงต้องปรับจูนพลังกันใหม่เพื่อที่จะให้ไปได้ต่อในยุคเก้า
อ่า อ่า โอเค นะ
อ่ะ
มันก็เหมือนเวลาในการสร้างบ้านเนี่ยมันเหมือนอายุของบ้านนั่นแหละเหมือนวันเดือนปีเกิดของบ้าน
ค่ะ อืม อืม
นะครับแต่บ้านเนี่ยมันมีอายุสั้นกว่าคนมันมีแค่20ปี เพราะฉะนั้นตั้งแต่สร้างเนี่ยคุณจะสร้างเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันอยู่ใน20ปีนี้ มันก็ถือว่าเป็นยุคนี้
อืม
นะแต่คุณจะไปสร้างเนี่ย6 7 6 6ธันวา66อย่างเงี้ย
ค่ะ
เข้าอยู่ปุ๊บ มันก็เป็นบ้านตกยุค
อีกไม่เท่าไหร่ก็ตกยุคแล้วนะคะ
เออ เพราะฉะนั้นเขานับเอาปีที่มีองค์ประกอบ3ประสานครบนะก็คือมีคนอยู่มีบ้านเสร็จมีเวลาที่เข้าอยู่
อืม อืม
ก็กลายเป็นว่าบ้านนั้นได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว
อืม
แล้วมันก็จะมีอายุขัยตามยุคนั้นๆอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องยุคเก้า
ค่ะ อ่ะเก้าเนี่ยเราเคยบอกแล้วนะคะว่าดาวเก้าจริงๆแล้วเป็นสีม่วง
อืม
นะคะชื่อดาว โยปี้
อืม
เป็นดาวครึ่งดีครึ่งร้ายนะคะจริงๆแล้วชอบเรื่องดีนะแต่ว่าเวลาอยู่กับร้ายก็ต้านทานคนอื่นไม่ไหวนะคะ
อืม อืม
ไปกับเขา จะให้กำเนิดลูกสาวมากกว่าลูกชายนะคะไฟไหม้เสียเลือดเสียเงิน
อืมอืม
ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยดาวเก้าม่วงนะถ้าใช้ให้ถูกเนี่ยท่านอาจารย์เขียนไว้เลยว่าสามารถไล่ความชั่วร้ายเพิ่มความเป็นมงคลได้อย่างดี
อืม
แต่ถ้าใช้ดีแล้วเนี่ยจะทำให้เป็นมงคลแต่ถ้าใช้ไม่ดีก็จะทำให้ร้ายเป็นอย่างมากอันนี้คือคำเตือนเลย
อืม
ทีนี้ เก้าม่วงหมายถึงหญิงคนกลางจริงๆแล้วในวิชาของอาจารย์เวลาพูดหญิงคนกลางเนี่ยเขามีช่วงเวลาอายุด้วย
อืม อืมอืมอืม
อายุของช่วงเวลาผู้หญิงยุคเก้านี่คือช่วงเวลาไหนคะป๋าบอกนิดนึงโดยประมาณ
อืม 10เท่าไหร่นะเดี๋ยวนะมันเริ่มตั้งแต่15นะ15จนถึง7 4เท่าไหร่
15
28
ช่วงเวลานี้ 15ถึง 28
15ถึง 28
คือส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงใน range เนี่ยจะรุ่งเรืองในยุค 9ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
เหรอ ในเวลมันคือเวลาของตัวเอง
หรือว่าถ้าเวลาทำธุรกิจกิจการเนี่ยทำในกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มลูกค้า
อืม
กลุ่มนี้
อืม
นะก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะก็จะ ไปได้ไวหน่อย
อ่ามาเฟื่องฟูนะเออ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตามปกติแล้วเนี่ย 9ม่วงเนี่ยนะคะจะทำให้รุ่งเรืองบริวารทรัพย์สินโด่งดังเรียนเก่ง
อืม
แต่ว่าความแปรผันของเขาเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าเขาเป็นดาวข้างดาวช่วยเหลือ
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวนั้นไปอยู่กับอะไร
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เราเคยบอกกันว่า เวลาท่านอาจารย์พูดใช่ไหม
อืม
เวลาไปวิเคราะห์หลายท่านจะได้ฟังตอนเช้านะคะเอ้ยคนหมายเลข7 ร้ายมากนะคนหมายเลข2อยู่ในยุค9ร้ายมากนะ
อืม อืม
อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ฟังเลยนะป๋าคู่ดาว
อืม อืม
ร้าย
อืม
ในยุค 9 9ม่วงกับ7 แดง
อืม อืมอืม เนี่ยอันนี้คือไฟ
ใช่
อืม
รวมกันจะเป็นหายนะ
อืม
โดยเฉพาะไม่ควรทาสีแดงหรือสร้างเตาเผาในตำแหน่งนั้นๆจะทำให้เกิดหายนะเพราะอะไรอย่างที่อาจารย์บอกไฟบรรลัยกัน
อืม อืม
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมอาจารย์เตือนนักเตือนหนาว่าเฮ้ย คนราศีใดๆก็ตามแต่หมายเลข7 มันอันตรายมากนะ
อืม อืม
อันตรายมากเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเช่นคุณอาจจะเกิดโรคร้ายซึ่งเป็นโรคธาตุไฟ
อืม อืม ใช่
อย่างปัจจุบันทันด่วนในยุค9ก็ได้
นะ สมองมะเร็งเนี่ยไอ้พวกเนี้ยสำคัญ
เพราะว่า อันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเวลาคุณอยู่บ้านแล้วคุณใช้พื้นที่เนี่ยคุณใช้พื้นที่ไหน
อืม อืม
แล้วมันจะมีผลกระทบเรื่องอะไรมันจะส่งเสริมเรื่องอะไรอันนี้มันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะเข้ามาเติมใช่
ถ้ามันซ้อนมันซ้อนกันไปนะคุณเป็น7นะคุณในยุค9ใช้ตำแหน่ง7อย่างนี้คือทิศตะวันตกอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งเร่งปฏิกิริยาเข้าไปไหนในทิศตะวันตกดันทาสีแดงเข้าไปอีกอย่างนี้มันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่มันจะเกิดป๋าบอกแล้วว่าของเหล่านี้มันไม่ได้อยู่ดีๆแล้วมันเกิดขึ้นมันเป็นการเติมเข้าไปทีละจุดทีละจุดทีละจุด
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
จนมันครบองค์ประกอบของมันมันก็จะแสดงผลนั่นแหละ
ใช่
นะเหมือนที่เมื่อเช้าเราฟังกันบอกเขาถึงบอกว่าคนเราเนี่ย โดยปกติถ้าคุณไม่ทำอะไร มันก็จะทำให้คุณก็จะตกต่ำโดยธรรมชาติ
ถูกต้องถูกต้อง
นะเพราะว่าน้ำหรือว่า
มันไหลลงต่ำ
มัน ก็ย่อมไหลลงต่ำคนเนี่ยถ้าเราไม่แอคทีฟตัวเองให้ดีขึ้นนะปล่อยตัวนิ่งๆเนี่ย มันจะจมลงเรื่อยๆอืมอืม
เหมือนกันนะเหมือนฮวงจุ้ยบ้านถ้าเราไม่ได้ดูแลบ้านมันก็จะโทรมไปเรื่อยๆเหมือนกันถูกไหมคะอายุทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้นะ
ถูกต้อง อ่ะอ่ะ
แต่บางครั้ง 7 9ถ้าไปอยู่ในตำแหน่งที่การเงินเสียหาย
อืม
มันก็จะยิ่งทำให้การเงินเสียหาย
ถูก
การเงินหรือว่าธุรกิจกิจการก็สามารถจะเป็นหายนะได้เลยเช่นเดียวกันนะคะอ้าว
อืม อ่ะ
ถ้าเป็น6รวมกับ 9 6 9 จะเป็นโรคปอด
69 ก็ไม่ดีนะอืม
โรคซา
อืม
หรือเกิดไฟไหม้
อืม
โอ้69นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
เห็นไหมคือนี่เป็นถ้า4รวมกับ 9 คือทองนะคะ
อืมอืม อืม
เป็นไม้9 49เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าพูดเป็นเหอทู่
อืม
นะจะเป็นเหอทู่ ธาตุโลหะ
อืม
ใช่ไหมคะอันนี้เป็นฮวงจุ้ยก่อนกำเนิดใครงงก็ข้ามไปนะแต่
อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็นคนหมายเลข4 อยู่ในยุค 9ถ้าเป็นธาตุกันแล้วจะเป็นธาตุไม้กับธาตุไฟนะคะ
อืม อืม อืม
จะทำให้เกิดผลร้าย
ถูกไงเพราะเราก็จะอ่อนแอลงไปไง
ถูกต้อง
มันเหมือนดีไง
จ้ะ
เหมือนที่อาจารย์บอกว่าทุกอย่างมันจะดูเหมือนดีแต่ว่า
เหมือนดีใช่ มันไม่ดี
มันไม่ดีแล้วมันก็จะไม่ดีเวลามันไม่ดีมันไม่ดีเร็วมาก
ใช่
อืม
ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขียนว่า9ม่วงควบคุม7แดงหมายถึงว่าถ้าดาว9เข้ามาแล้วกลางบ้านอาจจะเป็นยุค7
อืม อืม อืม
หรือว่าในตำแหน่งที่เรานอนอาจจะเป็นดาว7 อยู่นะคะ
อ่า นั่นแหละหรือบ้านที่เป็นยุคเจ็ดอะ
ใช่
ตัวเจ็ดมันจะอยู่ตรงกลางบ้าน
ถูกต้อง
แล้วเป็นบ้านตะวันตกอีก
ใช่
ตรงกลางก็เป็นเจ็ดอีกนี่ก็ซ้อนกันไปสองแล้ว
ใช่ ค่ะ จะทำให้เกิดไฟไหม้
อืม
และห้ามให้มีดาวไม้มาประทะ
อืม
หมายความว่าสมมุติว่าถ้าปีนั้นอย่างเช่นปีหน้าใช่ไหมเป็นดาว 3
อ่ บ้านทิศตะวันตก
บ้านที่ตะวันตกบ้านอิงตะวันตกยุค7
ยุคเจ็ด ข้างหน้าเป็นสามอยู่แล้วเออนะแล้วก็ยิ่งมีไม้
ดาว 3
เลื้อย
ค่ะ
มีต้นไม้แห้งตายซากมีตัดต้นไม้ที่เป็นกิ่งทิ่มเข้ามาที่บ้าน
อืม ค่ะ
เมื่อผนวกกับเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา
แล้วมีดาวโคจรปี
อ่า
ดาวปีหมายเลข3เข้ามาอีก
เข้ามาอีก
แล้วยุคเป็นยุค9แล้ว
เออนั่นแหละมันก็จะมีโอกาสไฟไหม้อย่างเนี้ยเนี่ยเขาถึงบอกไงถ้าเรารู้แล้วเราควบคุม
นะคะไฟไหม้แน่ๆเลย ถูกต้อง
คืออย่าไปตื่นอย่าไปกลัวนะถ้าเราเข้าใจฮวงจุ้ยเนี่ย แล้วเราควบคุมธาตุได้เนี่ยมันเป็นเรื่องแก้ไขได้ง่ายมากนะครับ
ค่ะ อ่ะ
เพียงแต่ว่าคุณต้องตั้งใจเรียนแล้วก็มาใช้เวลาเรียนกันอ่ะยกตัวอย่างนิดนึงจะหมดเวลาแล้วอ่ะ
เดี๋ยว สุดท้ายเลยถ้า9ม่วงถูก2ดำทำลายจำได้ไหมที่อาจารย์บอกว่า
อืม อ่าน่ะเก้า
92 ไฟเผาดินแห้งไฟเผาดินแห้ง
อ่า เนี่ย
เพราะว่าทุกทีบางคนเนี่ยคนหมายเลข2กับหมายเลข8นะคิดว่าเฮ้ยดาว9เข้ามาแล้วฉันสบายแล้วเพราะว่าไฟเสริมดินแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะอะไร
ใช่ อืม เสริม เออ ใช่ ดินมันจะแห้งเกินไป
ถูกต้องอ่ะ9ม่วงถูก2ดำนะ
อืม อืม
ถึงแม้บริวารจะรุ่งเรืองแต่ไม่ได้เรื่อง
อืม
สรุปแล้วเนี่ยก็เสียหายเรื่อง
นะ
บริวารและบริวารนั้นอาจจะพาให้เสียหายทางการเงินด้วย
บริวารนั้นขยัน
แต่โง่
โง่เอออันนี้หนักเข้าไปใหญ่เลยนะ
<laughs> อ้าวจบ
เขาบอกว่าคนขยันเนี่ยโง่เนี่ยต้องเอาไปประหาร
เพราะว่าความเสี่ยงที่จะพาให้กิจการไปสู่หายนะเนี่ย
อ่าเนี่ย
อันตรายร้ายแรงมาก
แล้วก็ สองเนี่ยเป็นเรื่องของเจ็บป่วยโรคภัยนั้นท่านอาจารย์
ค่ะ ใช่ใช่
ถึงคาดการไว้แล้วก็ อย่างที่ท่านอาจารย์บอกก็คือตั้งแต่ปีหน้าต่อถัดไปเนี่ยดาวกลางบ้านมันจะเป็นหมายเลข
ค่ะ อืม
3ถัดไปอีกปีนึงมันจะเป็นหมายเลข2นะครับ393ก็เสียหายทางเรื่องการเงิน
ถูกต้อง
คุณค่าหรือมูลค่าของเงินมันจะลดหายไปเฉยๆดื้อๆอย่างนั้นแหละนะครับก็
อืมอืมหวบหวบ
หวบๆถัดไปก็จะมีโรคระบาดซึ่งอาจารย์บอกว่ามันก็จะรุนแรงมากกว่าที่ผ่านมาด้วยซ้ำ
โอ้ยคุณพระ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ บรรยากาศโลกมันเป็นแบบนี้เรามีทางเดียวคือเราต้องเตรียมตัวเองให้เข้มแข็งให้แข็งแรง
อืม
แล้วก็ที่ท่านอาจารย์หงุดหงิดไม่ใช่หงุดหงิดเพราะว่านั่นนะหงุดหงิดเพราะว่าตัวเองมีแค่คนเดียว จะไปช่วยลูกศิษย์เนี่ย
ทั้งหมด
พร้อมๆกันทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้นะครับเป็นวันหนึ่งถ้าอาจารย์ทำงานได้อย่างมากก็บ้านหลังหนึ่งหรือว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดอาจจะ2หลัง3หลัง4หลังมากที่สุดเท่าที่ท่านอาจารย์ช่วยได้เพราะฉะนั้นใครก็ตามเนี่ยที่
มันยากมากอืม อืม
อยากจะแก้ไขอยากจะปรับเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพและต่างจังหวัดก็รีบๆจองคิวเข้ามาแล้วกันนะอาจารย์บอกแล้วแหละถึงเวลา ICU แล้วจะไปช่วยเนี่ยมันช่วยยากกว่าถ้ารู้ก่อนเตรียมตัวก่อนมันก็ฟื้นตัวง่ายกว่า ปลอดภัยมากกว่า นะเพราะฉะนั้นก็ติดตามรายการไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็ใครอยากให้อาจารย์ตรวจบ้านก็จองคิวมา ดูข้อมูลได้ในเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะวันนี้ป๋ากับก้อยลาไปก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ